เพื่อนๆเชื่อเรื่องความอุดมสมบูรณ์กันไหมอะ ดีมีความเชื่ออย่างแรงกล้าเลยนะ ว่าโลกใบนี้ ไม่เคยขาดแคลน อืม เพราะว่าเหนือกว่าโลกอะ มันมีความยิ่งใหญ่ที่มากกว่านั้น อืม แล้วการที่เรามา เกิดเป็นมนุษย์โลก เราไม่ได้มาคนเดียว เรามาพร้อมกับจิตวิญญาณดวงอื่นๆ ที่มาในรูปธรรมที่แตกต่างกัน บางคนเป็นมนุษย์ บางคนเป็นสัตว์ บางคนเป็นพืช เนาะ บางดวงวิญญาณนะ ต้องบอกว่าบางดวงจิตวิญญาณ ไม่ได้บางคนนะ บางคนก็คือมนุษย์สิเนาะ เราต่างถูกสร้างขึ้นมา ให้อยู่ร่วมกัน เชื่อมร้อย เชื่อมโยงกัน พึ่งพา พึ่งพิงเกื้อกูลกัน ได้อย่างดีงามที่สุด เป็นระเบียบเรียบร้อยที่สุด อืม เพียงพอที่สุด มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ที่สุด พร้อมที่สุด สมบูรณ์แบบที่สุดนั่นแหละ อืม แต่ความเป็นมนุษย์น่ะ ถูกทำให้ลืมในบางสิ่งบางอย่าง ลืมแหล่งกำเนิด ลืมความเป็นตัวตนจริงแท้ภายใน ที่เป็นความอุดมสมบูรณ์ของตัวเองเนาะ ทำไมถึงต้องถูกทำให้ลืมอ่ะ ก็เพราะเราต้องเรียนรู้และพัฒนาเพิ่มพูน สติปัญญาทางจิตวิญญาณของเราให้ยกระดับขึ้นไปไง เราก็เลยต้องมาเรียนรู้ในเกมบนโลก ในความเป็นมนุษย์ของเราผ่านเรื่องราวต่างๆ ผ่านประสบการณ์ต่างๆ อืม ใครสอบผ่าน ก็ไปต่อ ใครยังไม่ผ่านก็เวียนว่ายตายเกิดกลับมาอีกก็แค่นั้น อืม แต่บางครั้งเมื่อเรามีสิทธิ์เลือกได้เนี่ย เพื่อนๆเชื่อไหม เราก็เลือกที่จะเวียนว่ายมาอีกซ้ำๆได้เช่นกันนะ ไม่จำเป็นต้องไปนิพพานอะไรนะ และเรื่องราวพวกนี้ ดีม ถามว่าดีมเก็ตดีมเข้าใจได้ยังไง ดีมก็ไม่รู้ตัวเหมือนกันเนาะ คือ จากประสบการณ์จากเรื่องราวทั้งสุขและทุกข์ต่างๆที่มันผ่านเข้ามาในชีวิตของดีมเนี่ย มันทำให้ดีม ตระหนักรู้แล้วก็สั่นสะเทือนขึ้นในตัวเองที่บางครั้งดีมก็อธิบายเป็นคำพูด ไม่ได้ อ่า ดีมก็สื่อออกไป หลายคนอาจจะบอกว่ามันสติไม่ดีมันฟั่นเฟือนหรือเปล่ามันพูดภาษาอะไร บางคนเขาไม่เข้าใจเลยนะในสิ่งที่ดีมสื่อ ทั้งการพูดการเขียนกับพฤติกรรมการกระทำต่างๆเนาะ มันอาจจะขัดแย้งกับ อีกหลายผู้หลายคนบนโลกมนุษย์นี้เนาะ <laughs> แต่ดีมรู้เพียงว่า อ่า ดีมเล่นเกมมนุษย์ก็เพราะว่าดีม อ่า รู้ว่าดีมเป็นมนุษย์เพื่ออะไรนั่นแหละ อืม จริงๆแล้วดีมเหนือมนุษย์ไปนานแล้ว